เป็นพิธีมอบทุนการศึกษาผู้รับพระราชทานทุนโครงการทุนการ
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1ขอเรียนความเป็นมาของการมอบทุนการ 2นายวชิรวัฒน์ นาย วชิรวิทย์ ชาลีผาย ชั้นม.4 โรงเรียนบัวขาว
ราชมารประจำปี 2556 ชนะเลิศคะแนนรวมนางสาว
ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนในปีงบประมาณ 2556 ตำบลดงลิง อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ กำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ผู้นำชุมชนหมู่ที่ 16 ได้รับเกียรติบัตรประเภทหมู่บ้านข้าวเหลืองอินทรีย์ดีเด่นค่ะ อินทรีย์ รับโล่ในส่วนของ การเป็นเครือข่ายหมู่บ้านข้าวเหลืองอินทรีย์ดีเด่นนะคะ ค่ะระดับนี้นะคะต้องขอกราบขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ประชุมทราบนะครับก็ สำหรับเดือนนี้นะครับเรามีเพื่อนข้าราชการ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคิงครับและการแข่งขันจักรยาน เมาเทนไบค์ชิงแชมป์ ชนะเลิศคะแนนรวมนายปฐมพจน์ 3. การแข่งขันจักรยานประเภทเมาเทนไบค์รุ่นเยาวชนหญิง 2556 ชนะเลิศคะแนนรวมนายปฐมในด้านงบประมาณมาตลอด ท่านธนวัฒน์ ธนโชคชัยนันท์ขอกราบขอบคุณอย่างสูง
ไปเรื่องของ จักรยานของโรงเรียนเหล่ากลางนี่ ติดในระดับเยาวชนระดับประเทศมาอย่าง
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อเป็นการยกย่องเกษตรกรมอบโล่พร้อมเกียรติบัตรให้กับ รายชื่อดัง
เดินทางเมื่อคืนครับผม
ความเดินทางหนีเมื่อคืน เพราะผมบอกว่า
เดินทางมา ที่นี่วันที่2วันจันทร์ครับผม
ประชุมเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับ